ຄລິບນີ້ຈະມາຣີວິວປະເທດໄທ. ຕີນາມັກເອົາຄລິບຫຼາຍໆຄລິບ ບໍ່ວ່າຈະລົງຢູທູບ ຫຼື ຕິກຕັອກ ມັກມີພີ່ນ້ອງຄົນໄທແບບມາບູລີຫຼາຍ ບໍ່ວ່າຈະເປັນເລື່ອງຖະໜົນຫົນທາງ ເລື່ອງການສຶກສາ ຮີດຄອງປະເພນີ ວັດທະນະທຳ ພາສາປາກເວົ້າ ພາສາຂຽນ ຫຼື ອີ່ຫຍັງຕ່າງໆຂອງປະເທດລາວເນາະ ຂອງປະຊາຊົນລາວ ຄືມັກເຫັນແຮງ ແຕ່ກໍບໍ່ໄດ້ຕອບໂຕ້. ມື້ນີ້ມີໂອກາດດີເນາະ ມາທ່ຽວໄທ ຄືບອກເລີຍວ່າເລື່ອງປະທັບໃຈນະ ຄືປະທັບໃຈໄດ໋. ຖະໜົນຫົນທາງກວ້າງໃຫຍ່ໄພສານ ບ້ານເມືອງແບບຈະເລີນຫູຈະເລີນຕາແຮງ ອາຫານການກິນແຊບບາງຮ້ານ ແຕ່ບາງຮ້ານກະຄືວ່າຫັ້ນແຫຼະ ມັນກະຕ້ອງມີຮ້ານແຊບ ແລ້ວກະຮ້ານບໍ່ແຊບເນາະ ຂຶ້ນຢູ່ກັບຝີມືຄົນທຳ ແລ້ວກະຝີມື ລົດຊາດແບບລີ້ນຄົນກິນ ກະຮຽກໄດ້ວ່າອຸດົມສົມບູນພໍສົມຄວນ. ຄົນໄທ ພີ່ນ້ອງຄົນໄທທີ່ເຈີກະສ່ວນຫຼາຍເວົ້າຈາສຸພາບນະ ພາເວົ້ານົວຫົວມ່ວນ ພາຫຼິ້ນນັ້ນຫຼິ້ນນີ້ໂອເຄ ແຕ່ວ່າຍັງມີຈຸດໜຶ່ງທີ່ວ່າຮູ້ສຶກວ່າເຈີແລ້ວມັນບໍ່ປະທັບໃຈປານໃດ ແບບມັນມີຄົນໄທເນາະ ມັກແບບມາດູຖູກປະເທດລາວ ແບບວ່າທຸກ ບໍ່ພັດທະນາ ດ້ອຍພັດທະນາ 100 ປີ 10 ປີ ກໍຄືຊິແບບຍັງຢູ່ສ່ຳນີ້ ເອົາແທ້ໆ ເອົາແທ້ໆເດີທຸກຄົນ. ມາເບິ່ງຕົວຈິງແລ້ວ ປະເທດໄທກັບປະເທດລາວນະ ທຸກຄືກັນ. ເພາະສະນັ້ນແລ້ວ ພີ່ນ້ອງຄົນໄທຢ່າມາດູຖູກປະເທດລາວເດີວ່າທຸກ ສ່ຳກັບດູຖູກປະເທດຕົວເອງວ່າທຸກຄືກັນ. ເລື່ອງໜຶ່ງກໍຄືສັນຍານອິນເຕີເນັດ ຊ້າຄືກັນແຮງ ຫຼິ້ນບໍ່ໄດ້. ມາໄທນັ້ນແລກເປັນແບບ 150 ບາດ ຢູ່ໄດ້ເປັນເດືອນນະ ມາ 5 ມື້ ແຕ່ແລກເອົາແບບຢູ່ໄດ້ເປັນເດືອນເລີຍ. ສັນຍານແບບ ໂອ້ ເຮັດຫຍັງບໍ່ໄດ້ເລີຍ. ອັນເນີ້ຍໂພສຢູ່ປະເທດລາວນະ ຄລິບນີ້ຂ້ອຍໂພສຢູ່ປະເທດລາວເດີ. ພີ່ນ້ອງຄົນໄທທີ່ຈະມາແບບເວົ້ານູ້ນນີ້ນັ້ນນະ ເຊີນເວົ້າໄດ້ເຕັມທີ່ເລີຍ. ອັນນີ້ເວົ້າເຕັມປາກເຕັມຄຳຊາທີ່ແບບປະສົບການຂ້ອຍໄປແຖວຖະໜົນເຂົ້າສານເດີ ຂ້ອຍພັກຢູ່ແຖວນັ້ນແຫຼະ. ສັນຍານແບບ ໂອ້ໂຫ ທຸກຄືປະເທດລາວແຮງ. ຖ້າປ່ຽນຕົວນີ້ໄດ້ກໍຄືແບບຈະເລີນກວ່າແນ່ນອນ.
ก็เป็นคลิปที่สาวลาวคนหนึ่งเขาเข้ามาเที่ยวในไทย แล้วก็พักที่กรุงเทพ อยู่แถวถนนข้าวสารนะ หรือว่าที่ข้าวสารเลยก็ได้ว่าได้อะไรเงี้ย แล้วไปซื้อแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตในราคา 110 บาท เนี่ย นั่นแหละ ใน 150 บาท ซึ่งเราคงไม่ต้องถามว่าค่ายไหนแล้ว อะไรประมาณนี้ เพราะว่าคืออินเทอร์เน็ตในกรุงเทพอะ คือมันแรงหมดแหละ แต่เขาบอกว่ามันช้าพอๆกับที่ลาวเลย แล้วถ้าตรงนี้แบบมันแรงนะ เราเจริญกว่าเขาแน่นอน ซึ่งมันก็แรงแล้วก็เราก็เจริญกว่าอยู่แล้วแหละ อันนี้เราก็พูดตรงๆนะ เราก็พูดตรงๆ <laughs> ซึ่งมันอินเทอร์เน็ตในกรุงเทพอะ คือมันแรงทุกที่ และอีกอย่างหนึ่งคือไอ้ที่น้องซื้อ 150 บาทอะ น้อง คือคนหลายคนฟังอะ ผมว่ารู้หมดแหละ คิดได้คิดทันไอ้เด็กผู้หญิงคนนี้แน่นอนว่าจริงๆคุณใช้ไปหมดแล้ว แล้วหรือเปล่า คือใน 150 บาทเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาให้จำนวน การใช้งานของคุณน่ะมันอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วคุณใช้ไปกับอะไรบ้าง ถ้าเกิดดูวิดีโอ ดู YouTube อะไรเนี่ย มันก็หมดไวใช่ไหม อัปโหลดคลิปหรือว่าอะไรเนี่ย ก็หมดไวแน่นอน แต่อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะได้นานแค่ไหนหรือว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เพราะว่าผมใช้แต่รายเดือน ไอ้ 150 บาทเนี่ยมัน ถ้าที่ลาวเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันได้เยอะได้มากได้น้อยแค่ไหนอะไรเงี้ย แต่เราจะบอกได้ว่าแบบคืออินเทอร์เน็ตมันช้าพอๆกับของเขาอ่ะ ผมก็พูดเลยว่ามันไม่จริง เราติดอันดับ top 5 มั้ง ประมาณอยู่อันดับ 4 ได้หรือเปล่าของโลกอ่ะ ซึ่งทางพวกฝรั่งที่เขาเข้ามาเที่ยวที่ไทยเนี่ย เขาก็พูดว่าเน็ตที่บ้านเราเนี่ยแรงนะ อะไรประมาณนี้ ไม่ว่าจะเป็นพวกอังกฤษเยอรมันเองหรือว่าอะไรเนี่ย ก็ตามเนี่ย ต่างประเทศคนพวกนั้นเขาบอกว่าเน็ตที่ประเทศไทยนี่ดี แล้วก็มีการแบบสำรวจมาแล้วว่าเราอยู่ที่อันดับ 4 แต่ว่าสาวลาววันเนี้ยบอกว่าเราเนี่ยช้าพอๆกันกับเขาเลย แล้วก็นั่นแหละ คือไอ้ที่ก็คือผมว่าบอกเลยว่าเขารู้ จริงๆเขารู้ แล้วก็เป็นความตั้งใจที่จะพูดในเรื่องแบบนี้ออกมา อยากได้แสง อยากได้ attention อยากได้แบบทัวร์ไปลง เพราะว่าเขาทำอะไรวะ ก็เป็น CEO เกี่ยวกับเรื่องไอ้ขายสินค้าออนไลน์ของเขาเนี่ยแหละ ใน TikTok เนี่ยเขาขึ้นเลยแล้วว่าเขาเป็น CEO ไอ้สบู่สมุนไพรอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ แล้วก็มีไอ้ Facebook ช่องทางการติดต่ออะไรเนี่ย เราก็เข้าไปดูนะ ใน Facebook อะไรของเขา ซึ่งก็ไปดูประวัตินะ เขาเคยเรียนที่รัตนบัณฑิต อาแบก นะ ถ้าเป็น น่าจะเป็นที่ไทยแหละ อาแบกเนี่ย รัตนบัณฑิตเนี่ยมันอยู่ลาดพร้าว 107 แสดงว่าเขาเคยมาอยู่ที่ไทยอยู่ มันก็เป็นอะไรที่บอกได้เลยว่าจริงๆ ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้เกี่ยวเรื่องแพ็กเกจอินเทอร์เน็ต เขาต้องเคยใช้ เพราะเขาก็เคยอยู่ในไทย แล้วดูลักษณะแล้ว น่าจะเข้ามาไทยบ่อยอยู่ นั่นน่ะ ไอ้ที่เขาพูดมาเนี่ย มันไม่จริงเลยที่ว่าเขาจะไม่รู้หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของพวกนี้ นั่นแหละ เพียงแต่ว่าเขาอยากได้มาพูดตรงเนี้ย คือเขาอยากได้แนวร่วมที่เป็นคนลาวที่เขาไม่ชอบประเทศไทย นั่นแหละ มา support มาสนับสนุนเขา เขาอยากได้ตรงนั้น ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามึงคิดผิดหรือคิดถูกเหมือนกันนะ ที่มึงทำแบบนี้ แหละ แต่ว่าเลือกทางนี้แล้ว คงจะกลับลำบากอะ ถ้าแบบอยากจะได้แบบฐานที่เป็นคนไทยเองหรือว่าอะไรเนี่ย นะ เขาอยากได้คนซัพพอร์ตที่เป็นคนลาว ก็อยากให้คนไทยเนี่ยเข้าไปไอ้นี่ของเขาเยอะๆ เพราะเขาก็บอกเองเนี่ย ใครจะมาเม้มมาอะไรเชิญได้เลยนะ แบบเขาเชิญชวนพวกรถทัวร์พวกอะไรประมาณเนี้ยเข้าไปหาเขา นั่นแหละ นั่นแหละ มันจะแปลเจตนาเขาได้เลยว่าเขาอยากได้ไอ้ตรงเนี้ย เพื่อจะสร้าง attention หรือสร้างความน่าสนใจอะไรประมาณนี้ มันจะได้เพิ่มพวกยอดวิวอะไรต่างๆ เนี่ย ให้เป็นการโฆษณาประมาณหนึ่งในช่องของเขาได้เนี่ย เพราะว่าการพูดการจาอะไรของเขา ผมก็ว่าจริงๆ เหมือนว่าเขาไม่ใช่เขาไม่รู้หรอก เขารู้อยู่แล้ว และอย่างไอ้ไปดูในเฟซบุ๊กเขาเนี่ย เขาก็โชว์เงินไทยนะ แบบ แล้วก็ไอ้ออเดอร์ที่เขาสั่งมาในช่องของเขาอะ ในเฟซบุ๊กอะไรอย่างเงี้ย ก็ดู ก็เยอะพอสมควรนะ แต่ว่าคือเขาขายอยู่ที่ลาว นั่นแหละ ก็มีลูกค้าเยอะอยู่พอสมควร แต่ก็มันก็ขัดกันเนี่ย นั่นแหละ ขัดกันในเรื่องของแบบ ก็มา คือมึงมาที่ไทยเนี่ย มึงใช้แพ็กเกจ 150 บาทเนี่ยนะ <laughs> ถามว่าใช้ได้ไหม ก็ใช้ได้ นั่นแหละ แต่บางทีมันก็ไม่สมฐานะมึงเท่าไหร่หรอก <laughs> นะ